เดินทางไปที่เมืองอาเรสตาระหว่างทางไอก็ได้ฝึกให้กับพวกมนุษย์ที่ร่วมเดินทางมาด้วย ส่วนเผ่าดรอปก็ช่วยกันสร้างอาวุธปืน ทางด้านไอนั้นก็มุ่งมั่นวางแผนกลยุทธ์ต่อไป จนตอนนี้พวกไอก็ได้เดินทางมาถึงที่ชายป่าของเมืองอาเรสตาแล้ว ราชาเผ่าดรอปก็ได้มาหาไอและถามถึงเรื่องกลยุทธ์การบุกโจมตี ไอก็บอกเขาได้ให้จีรอนไปสอดแนมดูแล้ว และจะทำแผนหลังจากที่จีรอนกลับมารายงาน ทางด้านจีรอนที่มาสอดแนม หลังจากที่ได้ตรวจสอบที่เมืองอาเรสตาเขาก็ต้องตกใจ ทางด้านลิลิธที่กำลังนอนอาบแดดอยู่ ก็ได้เจอเข้ากับจีรอนที่กลับมาด้วยท่าทีที่เศร้าสร้อย ไอก็ได้ถามข้อมูลของเมืองอาเรสตาจากจีรอน จีรอนนั้นก็พูดไม่ออก และได้ขอให้ไอไปดูที่เมืองอาเรสตาด้วยตาของตัวเอง ไอพอได้ส่องดูก็ถึงกับตกใจ เพราะทั้งเมืองนั้นถูกพังทลาย อีกทั้งที่ประตูเมืองก็ยังมีชุดของเซฟิโร่ถูกแขวนเอาไว้อยู่ ราชาเผ่าดรอปก็ถามไอว่าจะเอายังไงต่อ ไอนั้นก็ถึงกับคิดหนัก ถึงแม้ว่าเสื้อผ้าจะถูกห้อยไว้อยู่ด้านนอกก็ตามเถอะ แต่เขาก็มั่นใจว่าเซฟิโร่จะต้องมีชีวิตอยู่อย่างแน่นอน กระผมนั้นเชื่อในคำพูดของท่านจอมมารจึงได้เดินทัพมาที่นี่ แต่ถึงอย่างนั้นไอก็ยังมีความกังวลว่าเซฟิโร่อาจจะเสียชีวิตในสนามรบก็เป็นได้ ราชาเผ่าดรอปก็บอก บางทีมันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ แต่ถ้าหากเราคิดกลับกันแล้วเสื้อที่ถูกแขวนเอาไว้ตรงนั้น อาจจะเป็นเหยื่อล่อเพื่อบอกว่าท่านเซฟิโร่นั้นยังมีชีวิตอยู่ ไอนั้นก็คิดการที่จะรักษาเสบียงของกองทัพจำนวน 5,000 คนนั้น ไม่ใช่สิ่งที่จะทำกันได้ง่ายๆ ไอก็ได้ถามถึงชื่อแม่ทัพจากจีรอน จีรอนก็บอกผู้ที่นำทัพนั้นมีชื่อว่าเอลเด ซึ่งไอก็รู้จักคนที่มีชื่อนี้ เอลเดงั้นหรอ ได้ยินมาว่าเป็นแม่ทัพที่มีฝีมือพอตัวเลยนี่ หากเป็นเขาคนนั้นจะต้องวางแผนกวาดล้างคนทั้งหน่วยของเราแน่ ไอนั้นก็มั่นใจว่าเซฟิโร่นั้นคงจะแค่บาดเจ็บและถูกจับขังเอาไว้เท่านั้น นี่คงจะเป็นกับดักที่จะให้พวกเราบุกเข้าไปสินะ ถึงจะรู้แบบนั้น แต่มันก็ไม่มีทางเลือก มีแต่จะต้องบุกเข้าไปเท่านั้น พวกเราจำเป็นจะต้องเคลื่อนไหวในทันที ไอก็ได้ขอยืมพลังจากราชาเผ่าดรอป แผนการรบจะคุยกันอีกทีในที่ประชุม เขาขอรบกวนทุกคนด้วยนะ จีรอนกับลิลิธก็ตอบรับด้วยความเต็มใจ พรุ่งนี้เช้าพวกเราจะบุกโจมตีเมืองอาเรสตา ในตอนเช้า ไอก็ได้ยกทัพบุกเข้าตีเมืองอาเรสตาทันที ไอก็ได้ใช้เวทมนต์วายุโจมตีกำแพงเมือง และได้เคลื่อนทัพเข้าไปอย่างช้าๆ ทหารฝั่งมนุษย์ที่ถูกโจมตีก็ต่างพากันแตกตื่น และได้ใช้เครื่องยิงหินโจมตีสวนกลับไป แต่ไอก็สามารถใช้เวทมนต์ป้องกันเอาไว้ได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็มีหินบางส่วนที่เล็ดรอดมาได้ทำให้กองทัพปีศาจได้รับความเสียหายเล็กน้อย ในตอนนั้นเอลเดก็สั่งให้พวกทหารหยุดโจมตีเผ่าปีศาจ ซึ่งเอลเดก็ไม่อยากจะต่อสู้กับเผ่าปีศาจในที่โล่งแจ้ง เพราะมันจะทำให้สูญเสียกำลังพลไปโดยเปล่าประโยชน์ เอลเดนั้นก็แปลกใจทำไมพวกปีศาจถึงได้โจมตี โดยที่ไม่สนใจว่าฝั่งนี้มีเชลยอยู่ อีกทั้งกำลังพลที่บุกมาก็มีเพียงแค่น้อยนิด ฝ่ายที่มาบุกน่าจะเป็นหัวหน้ากองพลอมตะที่มีชื่อว่าไอไม่ใช่หรือไง เอลเดก็ได้สั่งให้ทหารไปดูเซฟิโร่และเรียกวอเทอร์มาเฝ้าเซฟิโร่เอาไว้ด้วย เพื่อป้องกันในกรณีที่มีใครพยายามจะบุกเข้ามาช่วยเซฟิโร่ ซึ่งทหารก็ได้ไปบอกกับวอเทอร์ว่าให้ดูแลเซฟิโร่ให้ดี ห้ามให้ใครบุกเข้ามาได้ วอเทอร์นั้นก็ตอบรับ ซึ่งในตอนที่ทหารเข้ามาแจ้งข่าวกับวอเทอร์ ลิลิสก็ได้แอบอยู่ในเงาของทหาร และรอบเข้ามาในห้องขังของเซฟิโร่ ลิลิสก็ได้ปรากฏตัวออกมาอยู่ที่ด้านหลังของวอเทอร์ และทำการดูด